มีปัญญาในการฟังธรรมจึงจะได้ผล ในครั้งพุทธกาล ทุกท่านเมื่อได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า หรือได้ฟังธรรมจากพระอริยขีณาสพเจ้า ก็ตาม ในขณะที่ฟังก็มีปัญญามีความฉลาดในการฟัง ว่าธรรมที่ฟังนั้น ท่านอธิบายในเรื่องอะไร ต้องพิจารณาให้เข้าใจในธรรมหมวดนั้นๆเมื่อท่านอธิบายในเรื่องความทุกข์ ก็ทำความเข้าใจในความเป็นทุกข์ เมื่อท่านอธิบายในเรื่องเหตุที่เกิดทุกข์ อุบายการปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ ก็ต้องมีปัญญาฟังให้เข้าใจ ฉลาดรอบรู้ในการฟังอย่างต่อเนื่อง บางท่านตั้งใจฟังเป็นอย่างดี มีปัญญาความรู้รอบในการฟัง ประกอบมีนิสัยเป็น ขีปุปะปัญญา จึงมีดวงตาเห็นธรรม ในขณะที่ฟังอยู่นั่นเอง บางท่านมีนิสัย ทัญญาพิญญา ไม่สามารถบรรลุธรรมในขณะนั้นได้ ก็จดจำเอาธรรมะที่ได้ฟังแล้ว นำไปปฏิบัติ จึงได้บรรลุมรรคผลทีหลัง ฉะนั้นผู้ฟังธรรม ต้องมีความพร้อมด้วยสติปัญญา และมีความฉลาดอยู่ในตัว จึงจะดูดดึงเอาธรรมที่ได้ฟังนั้น เข้ามาสู่ใจ ได้เหมือนกับฝนที่ตกลงมาจากท้องฟ้า ถ้ามีภาชนะเช่นตุ่ม ให้เป็นที่รองรับเก็บเอาไว้ เราก็จะได้ใช้น้ำฝนที่อยู่ตลอดไป นี้ฉันใด ธรรมะที่ได้ฟังมานั้น ต้องใช้ปัญญาความฉลาดจดจำเอาไว้ หลังจากการฟังธรรมไปแล้ว ก็จะได้หยิบยกเอาธรรมที่จดจำ เพื่อเป็นอุบายในการปฏิบัติต่อไป ถ้าไม่มีปัญญาความฉลาดอยู่ในตัว ถึงจะฟังธรรมหลายครั้งหลายหน ฟังต่อหน้าต่อตาสดสดร้อนร้อนก็ดี หรือฟังจากม้วนเทปแทบจะหูอื้อก็ดี หรืออ่านหนังสือธรรมะมาเป็นตู้ๆก็ดี ถ้าไม่มีพื้นฐานปัญญาความฉลาดรู้รอบอยู่ในตัว ก็ยากที่จะเข้าใจในธรรมส่วนละเอียดได้ อย่างมากเพียงมีความรู้ในการจดจำ เอาธรรมส่วนหยาบมาพูดกันเท่านั้น